แม่ค้ามือหนักค่ะอืมทุบแก้วห้อมสิเบิดแล้ว
<laughs> ทุบแก้วสิหมดแล้วว่าติ ไม่ได้ขายดีนะคะ ทุบ ทุบเลน
ค่ะทุบทุบเน้น
<laughs>
ทุบเล่นแม่ค้าทุบแก้วเล่น
ชอบ ชอบพี่เขาแต่งร้านงานไม้เขาทำเองหมดเลย
น้ำแดงโซดาเนาะค่ะ
ค่ะ เนี่ยงานไม้ร้านแต่งร่มรื่น มาก
เนี่ย
แต่งร้านส
บ่มีเวลา
สไตล์น่ารัก
เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดค่ะครูฝน
อ๋อ
เพิ่นก็ไปทำงาน
อ๋อ ช่างเพิ่นบ่ค่อยว่างว่าติ
ค่ะ ลางเทื่อวันหยุดก็บ่ได้หยุดค่ะ วันหยุดถ้าเขาเอิ้นไปตรวจไม้ก็ได้ไป
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ขายคนในหมู่บ้านนี่แม่นบ่คะ
คนในหมู่บ้านกับคนทางผ่านค่ะครูฝน มันสิมีมีร้านมีร้านเพิ่นมาเปิดใหม่ อยู่ทางออก ทางทางออกคูขาดค่ะครูฝน
อืม
เพิ่นมาเปิดใหม่ เขาเจ้าตกแต่งไฟเป็นสาน้ำเขาเจ้าก็ออกทาง เขาเจ้ามีที่ทำเลเขา
อ๋อ ทำ ทำเลเขาอั่น
ทำเลเขาดีค่ะ
ทำเลเขาดี แต่เราก็ขายในบ้านเราเนาะ
ค่ะ
สบายสบายคู่กับร้านค้า
บ่ บ่ บ่ซีเรียส
<chuckles> ไม่ซีเรียส
<laughs> ค่ะ พอได้เพิ่ม
ไม่ซีเรียสยอดขายค่ะ
ค่ะ พอได้เพิ่มเติมกันไป มื้อหมานก็หมาน <chuckles>
มื้อหมานก็หมาน หมานสุดได้เท่าใดคะ
ก็พันกว่าค่ะ
โอ้ หมานสุดได้พันกว่า
ค่ะ พัน พันสอง พันสาม
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนก็มาอยู่ที่สาขาบ้านโพนเมืองนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
<chuckles> ก็เรื่อย ๆ ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ <laughs> นะคะ
<chuckles>
ต้องบอกว่าบรรยากาศร้านนี้นะคะ สาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บ้านโพนเมือง อำเภอเขื่องในเนาะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บรรยากาศมาย่ามใดก็น่ารัก <laughs> แม่ค้าเป็นกันเองน่ารักมาตลอดเลยนะคะ ฝนถามจักหน่อยนะคะ เปิดร้านมาได้จัก จักเดือนละคะ
เป็นเดือนที่สี่รึเดือน เดือนที่สี่เดือนนี้หรือว่าเดือนที่ห้าเดือนนี้ค่ะ
เดือนที่สี่ ตั้งแต่เดือนหกสิบเจ็ด
เดือน เดือนหก
เดือนหก
เดือนหกค่ะ
เนาะ นะคะ ก็ถือว่า
เป็นเข้าเดือนที่ ที่ห้า
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าพอสมควรอยู่แหละกะ
ค่ะ
เป็นจั่งใดแน่ยอดขาย
ก็ได้เรื่อย ๆ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ขายดีที่สุด อ่า ของพี่ได้เท่าใดคะ
ประมาณ ประมาณพันสี่พันห้าค่ะ มื้อหนึ่ง เพราะว่า
อืม พันสี่พันห้า
มันก็มันก็เงียบค่ะ มื้อพันห้าได้อยู่ค่ะถ้ามื้อใดขายดี
อืม
ถ้ามื้อใดหมานค่ะ
มื้อใดหมานเนาะ มื้อใดหมานก็พันห้า
ค่ะ <chuckles>
ต้องบอกว่าอาจจะดูยอดขาย เอ๊ะ พันห้า พันห้า แต่อย่าลืมนะคะ ที่นี่คือแบบหมู่บ้าน
ค่ะ เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้าน เลิกพอสมควร <laughs>
ค่ะ เลิกพอสมควรค่ะ คนก็บ่ค่อยหลายค่ะ
อืม คนบ่ค่อยหลาย แต่ก็ยังได้ยอดขายมื้อละพันสี่
ค่ะ
พันห้า ก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
จะเงียบสุดของพี่นี่เท่าใดคะ
ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยหกร้อยค่ะ
อืม ห้าหกร้อยนะคะ
ค่ะ ก็พอได้อยู่ค่ะ
ของพี่มีทั้งร้านกาแฟ เปิดทั้งร้านค้า
ค่ะ
เนาะ ร้าน ร้านร้านค้า
ค่ะ
หมายถึงร้านขายของชำ
ค่ะ
ค้า ขายของทั่วไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านก็ทำเอง
ค่ะ <chuckles>
ขายเองนะคะ <laughs> ที่ไม่ต้องเช่าสบายๆนะคะ
บ่ได้เช่า <chuckles> ค่ะ
ส่วนใหญ่เมนูใดของพี่ขายดีค่ะ
เมนูเป็นชาเย็นกับพวก
อืม
กาแฟค่ะ
พวกชาเย็น พวกกาแฟ พวกนี้เนาะขายดี
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเมนู
ส่วนใหญ่เป็นเมนูหลักหลักพวกพวกชากาแฟค่ะ
เอ่อเมนูหลักๆเบสิกขายดี ฝนเห็นความน่ารักของแม่ค้าติดรายละเอียดรายการเมนูทั้งพึดเลย แล้วก็บอกด้วยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะนะคะ
ค่ะ
แบบลูกค้ามากก็สบายใจ เอ้ยจะกินเมนูไหนดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เห็นมีทำขายทุกอย่างเลยแม่นบ่ค่ะ ทุกเมนูเลยแม่นบ่ที่แฟรนไชส์ออกมา
ค่ะได้ พะ แฟรนไชส์มาได้ ได้ขาย ได้ขายทุกเมนูแล้วค่ะ
อืม ได้ขายทุกเมนูแล้ว ถ้าเป็นที่บ่แม่นเมนู อ่า ตัว signature ตัวหลักนี่ เมนูอื่นๆ อันใดขายดีบ่คะ
เป็นพวกเมนูโซดาค่ะ
อืม เมนูโซดานี่ มาถึงแล้วก็โซดาเหมือนกันนะคะ
<chuckles>
แม่ค้าทำสวยด้วยเด้
เมนูโซดา
น้ำแดงโซดากับแยกชั้น <laughs> นะคะ น่ารักมากๆนะคะ
เมนู ถ้าเป็นเมนูโซดาจะเป็นสตรอเบอร์รี่โซดา
อืมสตรอเบอรี่โซดาขายดี
จะขายดีค่ะ
ส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
เด็กๆน้อยก็มักคือกันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเห็นตอนที่มาเปิดก็มีเด็กๆนักเรียนมีหยังจั่งซี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ช่วยฝากร้านแหน่ว่าร้านอยู่ที่ไหน เผื่อคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้เขาได้แวะมาหาพี่อะค่ะ
<laughs> คือ
<laughs>
เว้าบ่เก่ง
ค่ะ
<laughs> ก็ฝากร้านแหน่เด้อค่ะ แวะไปแวะมาก็แวะมาอุดหนุนแหน่เด้อค่ะ ร้านอยู่บ้านโพนเมือง ตำบลหนองเหล่าค่ะ
อืม บ้านโพนเมือง
หมู่สี่ค่ะ
ถ้า หมู่สี่ อ่ากำลังสิถามว่าถ้าเพิ่นมาบ้านโพนเมืองเพิ่นสิมาบ่อนใดอ่า
ค่ะ <laughs> มาหมู่สี่ค่ะมาหมู่สี่ค่ะบ้านโพนเมืองตำบลหนองเหล่าค่ะ
หมู่สี่อืมหมู่สี่ก็ ตำบลหนองเหล่านะคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ผ่านมาอย่าลืมแวะมาหาร้านวัดคาเฟ่สาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
บ้านโพนเมืองด้วยนะคะ
<laughs> แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งแม่ค้า
มา <laughs> แซ่บบ่แซ่บ
<laughs> แม่ค้าตอนนี้
อันนี้สิบอกว่าแซ่บแม่นบ่
ค่ะ แม่ค้าตอนนี้กับแม่ค้าตอนบ่ทันได้ขาย
<laughs> บอกว่ากินกาแฟเจ้าของหลายจน
ค่ะ
น้ำหนักขึ้น โอ้ ก็ยังสวยหุ่นดีคือเก่านะคะ
น้ำหนักขึ้น <laughs>
เดี๋ยวจั่งใดฝากทุกท่านติดตามและก็ฝากแวะอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ด้วยค่ะ
ค่ะ